พี่เข้าใจที่หนูพูดเนาะว่าวันนี้พี่บอกว่าการมองเห็นพี่ดี แต่พี่เห็นใช่ไหม
ข้างนี้ข้างนี้ชอบเจ็บแล้วชอบมัว
อ่าอย่างที่บอกคือคนที่เป็นเบาหวานถ้าน้ำตาลร้อยแปดสิบหนึ่งและจะทำให้เกิดภาวะเบาหวานขึ้นตาสองภาวะของตาต้อกระจกได้ง่ายกว่าคนอื่นสามคือต้อหินเกิดขึ้นได้ไวกว่าคนอื่นสี่คือภาวะตาแห้ง แล้วบวกกับพี่ขายบิ๊กไบค์ในตลาดซึ่งพี่ก็คือจะต้องเจอควันเจออะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เจอร้อน
ถ้าแนะนำหนูแนะนำให้ใส่แว่นตาไว้เพื่อป้องกันว่าไม่ให้เจอแดด ไม่ให้เจอฝุ่นควันไอ้จากการบิ๊กไบค์อะที่เรามันย่างเข้าไปในตาอันนี้เป็นการป้องกันเนาะถ้าพี่เปิดพัดลมพี่ก็ต้องใส่แว่นตาไว้ ถ้าพี่ใส่แว่นตาไว้มันก็จะทำให้ลมไม่ไม่เข้าตาเวลาแว่นที่เลือกเดี๋ยวหนูจะให้ดูนะอยากรู้อันนี้คือแว่นตา คือพี่อะเปิดพัดลมใช่ไหมแล้วก็เอ่อปิ้ง smoky smoky ขายเขาเรียกว่าอะไรนะโม smoky ไบใช่ไหมเออเวลาพี่แว่นเนี่ยให้เป็นแบบนี้ด้านข้างมันจะเป็นขอบดูนะหนูใส่ให้ดู
บิ๊กไบค์
เนี่ยมันจะปิดปิดด้านข้าง
นี่ อันนี้ขายเหรออันนี้ขาย
อ่าอ่าอันนี้ด้านข้างมันจะไม่ให้ลมเข้าพี่จะลืมตาได้ดีขึ้นเพราะว่าปัญหาของพี่เนี่ยพี่มีตาแห้งแต่การมองเห็นพี่ไม่ได้แย่ลง แต่แต่ถ้าเกิดเบาหวานขึ้นตาแบบนี้อนาคตหนูมองว่า ไม่อยากจะพูดคำนี้อ่ะเข้าใจเนาะเอาเป็นว่าเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องเนี้ย
กลัวบอดพี่ พี่ก็ยานบอดคือกัน
ให้ให้ใส่แว่นนี้เนาะกลัวบอดเดี๋ยวหนูจะอีกบอกนึงว่าจะต้องทำยังไง เดี๋ยวตั้งใจฟังหนูให้พี่เต็มๆเลยพี่ตั้งใจฟังนะโอเคไหมนะจดให้พร้อมเดี๋ยวอีกคลิปนึงนะคะ